บ่ผูกคอตายอยู่ในเฮือนน่ะโลดได้แหละ
เอ้า
<laughs>
คือว่าแนวนั้น
จังว่าแล้ว
เป็นญ้อนสาเหตุหยังคือคือผูกคอตาย
มันน่ะ ย้อนใดๆย้อนนั้นทุกข์ยากได้แล้วย้อนทุกข์ยากปากมองนี่แหละ อืมอยากได้มือถือก็มันบ่มีมือถือหมู่ได้มือถือมัดก็จะได้มือถือมันผูกคอตายมันมันอายุมันเท่านั้นนะสั้นหมู่ก็บ่ได้คือเฮาก็มี
อ่าอยากได้อั่นโทรศัพท์บ่
โดย
แล้วก็เลยผูกคอตาย
<laughs> โดย
พ่อแม่บ่มีเงินซื้อให้
แม่นแหละ
โอ้ยสิมาเว้าไปแต่อีตนท่าพี่น้องบัดนี้
<laughs>
อ่าโธ่ผูกอยู่เรือนนี่โลดบ่
โดยโดยอยู่กลางนี่แหละอยู่เฮือนนี่แหละ
กลางเรือนเลย
โดย
อืม อีตนลาวอยู่ครอบครัวเรือนชานลาวพี่น้องเอ้ย
โรงเรียนนั้นจบ จบห้องห้าแล้วจะเข้าเรียนอยู่พ้นเลยเข้าเรียนที่โปนอีก เอ่อมี รายสุขราย
เพิ่นสิส่งเรียนบ่
เออส่งเรียนที่โปนอีกเลย
แต่ว่าผูกคอตายก่อน
ปีมันตาย โดยตายก่อน
อืมพี่น้องเอ้ย แล้วขอนำเจ้าบ่อยากได้โทรศัพท์น่ะ
บ่ได้คอได้จมเอาได้แล้วตัวหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งบัดเสียนอนอยู่เฮือนเขาลักเอา ก็ลักเอาแล้วบ่มีเงินซื้ออีกบัดนี้บ่มีเงินซื้อก็เลยก็ จักอะไร ผูกคอตายเลย เหมือนคิดว่าโอ้ในใดก็ทุกข์แล้วเฮาเนี่ยตายดีกว่านั่นนะ
อ๋อ กล่าวสบายดีนะบ่าวนาเช้าพ่อลุงแม่ป้าเบิดทุกผู้ทุกคนมันจะหมองจะบอนพี่น้องอ่ามื้อนี้ Billy สิพาพี่น้องไปเรือนน่ะหลังหนึ่งที่ว่าเรือนเพิ่นนี่ลำบากเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นมาให้เฮาขอความช่วยเหลือแล้ว Billy ก็อ่ามีแต่สิถ่ายคลิปให้น้าบ่าวน้าสาวเบิ่งเนาะแล้วไปสัมภาษณ์เพิ่นว่าเรือนเพิ่นอยู่แบบใดกินแบบใดลูกเพิ่นนี่เป็นเกิกพี่น้องเอ้ย เป็นเกิกแล้วก็เพิ่นมีลูกหลายคน แล้วก็เมียเพิ่นน่ะไปขอทานพี่น้องเอ้ยไปขอทานเพิ่นน่ะไปบ่ได้เพราะว่าค่าดูแลลูกลูกเพิ่นประมาณหกเจ็ดคนนี่แหละ อ่าเดี๋ยวสิเป็นจั่งใดพี่น้องเดี๋ยว Billy สิพาเข้าไปเบิ่งนำกันว่าอ่าเพิ่นอยู่กินจั่งใดเพิ่นเว้าเรือนเพิ่นนี่ขาดเขินแล้วก็มันสิเป็นแบบใดแท้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเพราะว่าอ่า Billy ก็บ่ฮู้เนาะมีแต่ว่าเพิ่นว่าให้ไปเบิ่ง Billy ก็ไปถ่ายเนาะไปถ่ายคลิปแล้วก็ส่งให้น้าบ่าวน้าสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิ่งนำกันอ่าบางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นเพิ่นได้ดูสงสารอยากให้ Billy เป็นสะพานบุญมาช่วยเขาเจ้าก็มีอ่าแต่พังเราเว้านี่เราว่าเมียเราไปขอทานไปขอทานอยู่เวียดพู้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้าวกินในเรือนในชานน่ะหมดแล้วบ่มีข้าวกิน ก็เลยว่าเมียก็ไปเปลี่ยนกันไปกับเมีย อ่าพี่น้องเดี๋ยวจะเป็นจั่งใดเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นอยู่ในเรือน คือมีแต่ผู้เฒ่าเนาะบัดนี้ โอ้ลูกเราผู้น้อยพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้เฒ่าอยู่ในบ้าน ลูกลาวเด้อผู้ใหญ่อะเป็นเกิกบ่พุ่นน่ะ
เจ้า
อืมเบิ่งติดไมค์ใส่ได้เด้อแป๊บนึง
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาสบายดีพี่น้องนะนบสบายดีเพิ่นนะ
สบายดี
อ่า อ่านะลูกลูกสาวบ่
เจ้าเจ้า
เออนบสบายดีเพิ่นนะนบสบายดีเออแล้วเว้าบ่ได้เลยบ่
อันนี้แม่ นี่แม่เฒ่า
อันนี้แม่เฒ่า
เจ้านบนบ
อืมแม่เฒ่าสบายดีเพิ่นนะ โอ้อยู่จะอยู่จะคนทั้งหมดในเฮือนนี่
อันเจ็ดคนกับผู้น้อยนี่ ลูกอันใหญ่ๆสองคนอันเด้ เชิงเชิง จุบเลย ชิง
เออ มีไฟฟ้าไฟหยังใช้อยู่บ่อยู่เฮือนนี่
บ่มี บ่มี ใช้ไฟฟ้าของเขาย้อนอึดนี่แหละเอาแหละ
<laughs> อ่าเบิ่งใส่เป็นบ่ เบิ่งสิใส่ให้ อ่ะเบิ่งใส่ใส่ข้างพี่ก็ได้เออมันจังสูงแน่เออ เออเมียเจ้าได้ใช้ไปใช้เมียเจ้า
อันไปไปขอทานน้ำเวียดนั่นแหละเขากินกุด
โอ้ไปขอข้าวขอน้ำน้ำเพิ่นบ่
เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อพี่น้องเอ้ย อืมๆอ่าทั้งหมดนี่ใช้ลูกเจ้าอยู่นี่เบิดเลยบ่
นี่ได้อัน ลิ้นมักบานนี่ คนหนึ่ง
เชงเอ้ยเชงเอ้ยพ่อผู้ใด
กับอันผู้น้อย ไปลิ้นแล้ว
อืม บัดนี้ถ้าเจ้าอยู่นี่ก็ อยู่กันหลายครอบครัวบัดนี้ ถือว่าอยู่นำกันแม่แม่นี่แม่เจ้าเองเลยบ่
เจ้าเจ้า แม่เอง
อืม ลูกสาวเราก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เจ้า
รุ่นเอื้อยครับผมพี่น้อง
อันนี้ก็อยู่ดินกระเจ้าได้อ่ะ เอ่ออยู่ดินกระเจ้าขอดินกระเจ้าให้ อันนี้เคลื่อนตัวนี้ให้ครึ่งหนึ่งเคลื่อนตัวนั้นให้ครึ่งหนึ่งก็ตั้งได้ตั้งเฮือนได้ฉันก็บ่มีบ่มีดินตั้งตั้งเฮือนซ้ำ
อ๋อ ดินเพิ่นเนาะ
เจ้า
อ๋อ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  แต่เจ้ามีไร่มีนาเฮ็ดอยู่บ่
ให้อยู่แต่ว่า พ่อพ้นว่าอำนวยได้ล่ะ เออได้อยู่สองสอบสามสอบอยู่ในเงินนี่พอได้กิน
เออมายืนใกล้ๆอันนี้ก็ได้
อยู่ละ
เออผู้นี้หันเป็นกึกเลยเนาะ
โดย
โอ้ ผู้นี้เว้าบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเป็นกึกเลย อืมอืมอืม อ่าในเฮือนเจ้านี่มีมีผู้ใดได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูกๆเจ้านี่
มีอยู่แล้วนี่ได้ลูกลูก ลิ้นบ้านนี่แหละกับอันพ่อน้อยหันกับเขาโรงเรียนมัด
อืม ครอบครัวเจ้าใหญ่เนาะหลายคนเนาะ
โดย โดยโดย
เอ้าลูกให้เลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะบ่
อ่าแอวแหละ อ่า
เออเนี่ย
แต่ อ่าอ่า
<laughs> ให้เลยพี่น้องเอ้ยลูกเรา
อืม
เมียจะไปขอทานนี่จักมื้อเพิ่นจังกลับมาเทื่อหนึงอ้าย
ฮักก็ห้ามื้อนี้แล้ว
ป้าไปขอทานหามื้อแล้ว
โดย ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มาซ้ำไปกับหมูสองสามคนอยู่
อ๋อ ไปขอทานนะ
โดย
ไปแต่ละเทื่อนี่ได้เข้าจักกระสอบมาอ้าย
บ่มีได้เข้าได้แหละมีแต่ส่งเสื้อเขาให้กับอ่า ขนมขนมและของกินนั่นแหละ เอ่อเข้าคันเข้าอ่า
อืม
ให้กับเงินดำแสนหนึ่งสองแสนพอได้ซื้อ ข้าวกระป๋อง
อืมซื้อข้าวกิโลกิน
<laughs>
ชื่อเจ้านี่ชื่ออะไรก็อ้ายชื่อเจ้านี่
อ่า อะไร
อะไร
โดย
แม่เฒ่านี่แม่เฒ่านี่ชื่อจังใดแม่เฒ่านี่
อาเลิน
อาเลิน
โดย
โอ้บัดนี้ลูกสาวนี่ได้ซะ
กึก
กึก
โดย
เราเว้าบ่ได้เลยใส่ชื่อกึกเลย
<laughs> ชื่อกึกเลย ชื่ออะไรลาวแท้กะอาเต็ม
อาเต็ม
โดยแต่ว่าปากกึกผู้นึงอื่นกึกท้องอื่นกึกก็ใส่กึกเลย
อืม
นั่นนะ
เคยเอิ้นกึกแล้วเอิ้นกึกเลยเนาะ
<laughs> โดยโดย
อืมพี่น้องเอ้ย เงินชานเราเนาะถือว่าไฟพงไฟฟ้าก็บ่มี
<laughs> บ่มีทานเอ้ยหัวหน้าเอ้ย
อ๋อพากันอยู่เฮ็ดกินหยังซะคุมื้อนี่ทำงานทำการหยังซะอ้าย
โดยอันทำงานจีนให้แล้ว พอได้อัน มื้อนี้ใครแน่ เขาให้เต็มเนาะมื้อละแสนพอได้ซื้อข้าวกระป๋องกิน
โดย
อืมแต่ละเทื่อเด้คูปีคูปี มื้อหนึ่งหกสิบมื้อหนึ่งห้าสิบก็ไปก็บ่ไปบ่มีอันกินได้ท่าน
อืม คันว่าบ่บ่ไปเฮ็ดนี่บ่มีแนวกินเนาะ
แม่นแหละ
ลูกก็หลายคนเนาะ
เออโดย
อืมผู้เอื้อยกึกนี่บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่บ่มีเวียกเฮ็ดเลยบ่
เอาแต่น้องนี่แหละ
เอาแต่น้อง
โดยคัน เวลามันบ่ได้เอาน้องก็หา ทำมาหากินสอนไปสอนไปตึกนั่นแหละ เออหาปูหาปลามาหากิน
อืม
ลาวก็หาคือกัน มือเฮ็ดให้ก็เฮ็ดให้คือกันมือหุดให้ก็หุดหุดเขาคือกัน คันยามหุดเข้าก็เราก็ไป
อ๋อ เราก็ช่วยเฮ็ดคือกันเนาะ
โดยโดย
อืมๆๆแม่เฒ่านี่ผัวเจ้าได้ซะแม่เฒ่าผัวแม่เฒ่าอยู่ไส
ตายแล้ว
เสียแล้วบ่
โดยโอ้ยตายแต
อ๋อ่
อัน เฮิงเลยได้ แต่ คนนั้นนี่ยัง เป็นบ่าวคนน่ะ
ป๊าโธ่ แล้วเจ้าก็เลยเบิ่งเบิ่งเพิ่นมาเลยบ่
โดยโดย
อืมอืมๆผู้กึกนี่ผู้ใหญ่สุดนั่นเนาะลูกเจ้าเนาะ
โดยอันนี้แหละผู้เอ้ยชุดเลย
อืมอืมๆๆ ถือว่าผู้ใหญ่สุดเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
อ้าตัวเบิ่งเฮือนชานเขาเจ้าพากันนอนนี่นอนนอนนอนร่วมกันเลยบ่
<laughs> โดยโดยนอนรวมนี่แหละ
โอ้อันนั้นลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ยนอนร่วมกันเลยเนาะ
<laughs> โดย
อ่าในเฮือนนี่ผ้าห่มนี่คนหนึ่งนี่ผ้าห่มจักผืน
สองพื้นอันผมบางๆนึงนะฉันก็ผมตะตูมันเก่ามันฮาดแล้วก็ตูมไปนั่นแหละมันบ่มี
อืม
<laughs>
สองผืน
โดย
โอ้สองผืนบัดนี้คนทั้งหมดนี่ในเฮือนเลยนี่ทั้งหมดเลยนี่จักคนอ้าย
เจ็ดคนนอนนำกันให้เรียนไปนำกัน
รวมทั้งแม่เฒ่าพร้อมทั้งเจ้าพร้อมบ่
บ่แม่เฒ่าพุ่นไปนอนอยู่แจ้พุ่นแหละแจ้ลุม
ในเฮือนนี่บ่
โดย
เอาคือให้เพิ่นไปนอนแจต่างหาก
บ่เรานอนอยู่อันอันเตาไฟบอนนั้นนะนะบอนขึ้นครัว
เฮือนครัว
โดย
โอ้แม่เฒ่าไปนอนเฮือนครัวพะบ่อนเฮ็ดกิน
<laughs> โดยนั่นแหละ
ซุมเจ้าแล้วนอนกลางเฮือน
เออนี่แหละติดติดเฮือนนั่นแหละ
อืมพี่น้องเอ้ยตัวเฮือนอ้ายเรานี่ก็อ่าขาดเขินเพิ่นว่าห้ามื้อหกมื้อเนาะเมียไปขอข้าวยังบ่มาอยู่เนาะส่วนหลายแล้วได้แต่เสื้อผ้าบ่
เจ้า
เงินค้ำนี่ไปขอเพิ่นก็ให้อยู่บ่ได้อยู่บ่
อันได้อยู่แต่น้อยบ่ได้หลายดอกได้แต่มุงแสนหนึ่งสองแสนพอแล้วเขาจะให้ผู้จะให้นะผู้ก็บ่ให้ก็บ่ให้อืม
เสื้อผ้าหน้าแพรชุมเจ้านี่มีคนละจักคนละจักโตนี่มีหลายอยู่บ่
เครื่องไข่เล็กของเวียดนั่นแหละไปคอหันนุ่งไปนั่นนี่นี่ชงของเวียดเสื้อของเวียดมัด
เสื้อแขนยาวบ่มีบ่ของชุมเจ้า
บ่มี
อืมเสื้อแขนยาวก็บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ยเฮือนเรานี่
อืม มีอะไรเครื่องขัดขัดแคดแคดหันแล้วนุ่งไปไป
เพิ่นให้ตัวใดก็เอามานุ่งเนาะ
โดย
อ๋อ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 แล้วบ่ฮู้เลยบ่เมียบ่ได้บอกเลยว่าจักมื้อจังสิมาแต่ขอเขา
บ่ได้บอกเลยเลยเราไปแต่ตอนเขายังบ่ทันได้กินกุดก็เลยกินกุดเลยเลยมื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้มาซ้ำห้ามื้อนี่แหละ
โอ้
<laughs>
ห้ามื้อแล้วยังบ่ได้มาอยู่พี่น้องเอ้ย
เออเด้อ
ลูกเมียเรา
จะ
ไปกับหมู่เนาะ
โดย
จ้างรถไปบ่หรือว่าย่างไป
รถนั่นแหละรถอ่ะสองแถวแต่นี่ไปหาชายแดนลาวเฮาจ้างอยู่พ้นกับรถอันของเวียดอีกรถอ่ารถจักรของเวียดอีกจ้างรถจักรเวียดไปนี่เด้นี่ผู้นึงลูก
อืม ผู้ผู้ใด
นี่ผู้
ถือแยงนี่บ่
อันบายชเวงหั่น
โอ้
<laughs>
ขี้อายเนาะลูกเจ้าเนาะ
โดยผู้นึงก็ตายตอนปีกายนี่ผูกคอตายเข้าโรงเรียนแล้ว
อืมๆๆ ผูกคอตาย
โดยอันอายผู้นี้ อันนี้หูบฮะ
เออ อุ้ย
ติดหูบบัดผูกคอตายอยู่ในเฮือนในโลดได้แหละ
เอ้า คือว่าแนวนั้น
จังว่าแล้ว
เป็นญ้อนสาเหตุหยังคือคือผูกคอตาย
มัน ย้อนได้ย้อนนั้นทุกข์ยากได้แล้วย้อนทุกข์ยากปากมองนี่แหละ อืมอยากได้มือถือก็มันบ่มีมือถือหมู่ได้มือถือหมดก็จะได้มือถือแต่ผูกคอตายมันมันอายุมันเท่านั้นนะสั้นหมู่ก็บ่ได้คือเฮาก็มี แต่
อ่าอยากได้อั่นโทรศัพท์บ่
โดย
แล้วก็เลยผูกคอตายพ่อแม่บ่มีเงินซื้อให้
โดย แม่นแหละ
โอ้ยสิมาเว้าไปแต่อีตนท่าพี่น้องบัดนี้ อ้าโธ่ผูกอยู่เรือนนี่โลดบ่
โดยโดยอยู่กลางนี่แหละอยู่เฮือนนี่แหละ
กลางเรือนเลย
โดย
อืม อีตนลาวอยู่ครอบครัวเรือนชานลาวพี่น้องเอ้ย
โรงเรียนนั้นจบ จบห้องห้าแล้วจะเข้าเรียนอยู่พ้นเลยเข้าเรียนที่ปูนอีก เอ่อมี ไรสุขไร
เพิ่นสิส่งเรียนบ่
เออส่งเรียนที่ปูนอีกเลย
แต่ว่าผูกคอตายก่อน
ปีมันตาย โดยตายก่อน
อืมพี่น้องเอ้ย แล้วขอนำเจ้าบ่อยากได้โทรศัพท์น่ะ
บ่ได้คอได้จมเอาได้แล้วตัวหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งบัดเสียนอนอยู่เฮือนเขาลักเอา ก็ลักเอาแล้วบ่มีเงินซื้ออีกบัดนี้บ่มีเงินซื้อก็เลยก็ จักอะไร ผูกคอตายเลย เหมือนคิดว่าโอ้ในใดก็ทุกข์แล้วเฮาเนี่ยตายดีกว่านั่นนะ
อ๋อโธ่
สมมุติว่านะเฮาก็มันบ่ได้จมนะว่าจะผูกคอตายบ่ได้จมบ่ได้หยังโอ้ยคนน่ะคนดุดันเลยไปหาเงินหาคำได้
ดุบ่
เออขุดจีหลอกจีลอหาน้ำหมอกหน่อไม้
อืม
ไปขาย เออขายแล้วซื้อหยังซื้อหยังก็บ่มีมันโฮมไว้ซื้อโทรศัพท์หน่อยนึง และได้โทรศัพท์หน่อยนึงเขาลักเอาลักแล้วก็ แล้วคิดฮอดโทรศัพท์มันแล้วผูกคอตายซะ
พา
เฮาก็มาดกุมคิด
โธ่
ยังแต่เลี้ยงแต่ลูก สองคนนั่นแหละนี่ช่องไอ้น้อง
กับผู้เป็นเกิกนี่
อันนี้ก็ลูกเอื้อยเฮาได้อันนี้ก็เลี้ยงอันนี้ก็ลูกเอื้อยพ้นลูก เอื้อยเมีย มาให้เลี้ยง
อืม
อืม
อ่า เอาเป็นว่ามื้อหน้าเด้อข้อยสิมาหาเจ้าอีกเด้อมื้อนี้สิขอโจะเอ่อโจะไว้ก่อนส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเวียกก่อน
อ่ะ โดย อ่าโจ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  เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าข้อยยังสิมาหาเจ้าอีกเด้อ
โดย
ข้อยสิเข้ามาหาเจ้านี่แหละก่อนหมู่ยังสนใจอยู่เรื่องลูกเจ้าผูกคอตายนี่เด้อ
โดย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  โดยโดย
แล้วมื้อ